กระทะเนี้ยคือทุกคนจะสันนิษฐานเลย นักแข่ง เพราะเฉพาะคนที่เป็นนักแข่งเท่านั้นถึงจะได้กระทะนี้ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดในสามโลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ โลโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE อีกแล้วเย้มชม วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาชมแม่สาวเสื้อม่วงเจมเย่ก็คือจะเป็นชุดนี้นะผู้ชมก็คือชุดสาวเสื้อม่วงผู้ชมที่เป็นชุดใหม่เลยผู้ชม โอ้เซิร์ฟอินโดแจกฟรี ไม่เอาไม่พูดผู้ชมครับก็ ไม่เอานะไม่พูดไม่พูดไม่พูด โอเคผู้ชมครับก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวกันว่ากิจกรรมเป็นยังไง ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วย แต่อยากได้ฟรีไปเซิร์ฟอินโดนะครับ มาผู้ชม โอเค ม่วงราชปังผู้ชมครับกิจกรรมนี้ผู้ชมมีของแรที่ว่าเอ้ยเคยเป็นอดีตของแรผู้ชม ทุกวันนี้ผมก็ใช้อยู่นะกระทะทองผู้ชมครับนั่นคือกระทะทองคำ ยี่สิบสี่ เค ผู้ชมครับทองคำแท้ ยี่สิบสี่ เค ผู้ชมก็เป็นกระทะที่เมื่อก่อนมันเคยเป็นของแรผู้ชม เพราะว่า ครั้งหนึ่ง มันเคยเป็นของที่เฉพาะนักแข่งเท่านั้นถึงจะมี จริงๆ ใครที่ถือกระทะนี้ได้ลงไปเล่นในเกมแล้วสุ่มทีมแล้วมีคนเจอผมยิ่งกว่าท่าปักธงอย่างเมื่อก่อนอะ เมื่อก่อนมีท่าปักธงใช่ไหมใครที่ถือกระทะเนี้ยคือทุกคนจะสันนิษฐานเลย นักแข่ง เพราะเฉพาะคนที่เป็นนักแข่งเท่านั้นถึงจะได้กระทะนี้คุณผู้ชมตอนแรกๆเลยนะแรกๆมันเป็นกระทะที่มีเฉพาะนักแข่งคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าโคตรแร เป็นกระทะที่แรมากคือตอนนั้นในสมัยนั้นนะย้ำอย่าคนมาด่าโอ๊ยแรตรงไหนพี่มันขายบ่อยแล้ว พี่ย้ำว่าสมัยก่อนนะครับ ตอน ฟรีไฟ ยังอยู่ในยุครุ่งเรือง มันคือหนึ่งในของแรที่พี่แบบว่า พอมันเอาเข้ามาขายแบบว่า ให้คนแข่งกันอะวันหนึ่งได้แค่เก้าคน ตอนนั้นพี่ก็ไม่ได้ แล้วมาอีกครั้งหนึ่งมาขายว่า คือให้หมุนแปดทีอะหมดไปประมาณ สองพัน กว่าเพชรพี่เติมอะเป็นสิ่งแรกที่พี่เติมแล้วพี่เอาคุณผู้ชมเพราะว่า คือตอนนั้นพี่อยากได้มากอยากได้จริงๆโคตรอยากได้เลยกระทะไอไปเนี่ย ตอนนี้มันกลายเป็นของหลอยถ้วย <laughs> กลายเป็นของเกลื่อนไปแล้วคุณผู้ชมมันกลายเป็นของเกลือธรรมดาไปแล้ว นะครับ ก็ผมมีแล้ว ส่วนกระเป๋านี้ก็เคยเป็นหนึ่งในของแจกคุณผู้ชมครับ ก็ ถามว่ามันดีไหมมันก็สวยคุณผู้ชมแต่เสียงเดียวคือโมเดลมันตัวใหญ่เห็นไหมเนี่ยเมื่อก่อนเป็นกระเป๋ากระต่ายที่พี่ชอบมากคุณผู้ชมพี่เห็นแล้วพี่อยากได้เลย แต่พี่ไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้คือพอใส่พอได้มันจริงเมื่อก่อนมันแจกฟรีคุณผู้ชมในกิจกรรมจ็อกเกอร์ถ้าใครทันนะ มันใหญ่มากคุณผู้ชม มันใหญ่จนแบบว่าคือถ้ามองอย่างนี้มันอาจจะเล็กนะแต่พอใส่ลงไปในเกมจริงมันใหญ่ครับมันบังหน้าจอหมดพี่ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่มันนะครับ ส่วนนอกนั้นก็ชุดนี้ก็เคยแจกแล้วคุณผู้ชมครับคือพี่มีแล้วนะเป็นชุดที่แจกในกิจกรรมคุณผู้ชมครับจริงๆมีครบทุกชุดแล้วล่ะ เป็นหนึ่งในชุดที่แจกในกิจกรรมนะครับคุณผู้ชมก็ ถามว่าสวยไหมชุดนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีก็แนะนำให้มีสะสมมันก็ดีคุณผู้ชมมันก็สวยดีนะครับแต่สำหรับคนที่มีแล้วใครที่เป็นสายฟรีก็น่าจะรู้ดีว่าฟรีฟรี ฟรี เคยมีมาแจกเลยคุณผู้ชมก็มีทั้งคู่แล้วโอ้โห กิจกรรมนี้คุณผู้ชมจะเป็นกิจกรรมแม่สาวเสื้อม่วงคือกิจกรรมสุ่มแปดที่ก็คือเก้าเพชรสี่เก้าเพชรเก้าสิบเก้าเพชร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หกร้อยเก้าสิบเก้าคุณผู้ชมครับก็จะมีโอกาสได้รางวัลใหญ่ก็คือชุดแม่สาวเสื้อม่วงคุณผู้ชมก็ ทรงผมสวยนะคุณผู้ชมผมว่าทรงผมมันสวยนี่มันออกเป็นสีม่วงนี่แล้วหน้าตาก็จะแต่งนิดนึง มี มีแว่นแบบว่าคือแบบว่าเหมือนกับว่า เหล่ลงมานิดนึงคุณผู้ชมครับกางเกงก็เป็นสีม่วงคุณผู้ชมเสื้อ หลักๆชุดนี้สวยงามคุณผู้ชมครับในเซิร์ฟนอกผมได้ไปแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผม ใส่ครบชุดก็สวยงามคุณผู้ชมครับแต่ว่า พอมาอยู่ในตู้นี้แล้วแบบ ผมไม่รู้ผมจะตัดอะไรคุณผู้ชม ผมมีหมดแล้ว <laughs> คือแบบ อืมขอตัด อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าน่าจะไม่มีคุณผู้ชมขอตัดเป็นอันนี้กับ ถ้าตัดอะไรมันเป็นรางวัลใหญ่คุณผู้ชมโอกาสมันจะ drop ไปที่รางวัลเล็ก ผมขอตัดรางวัลใหญ่ออกเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับ กระทะทองคุณผู้ชมครับถามว่าพี่ตัดกระทะทองครับพี่ พี่มีแล้วอะ อะไรที่มีแล้วก็คือแบบก็ไม่อยากได้คุณผู้ชมมันมีแล้วไอ้สองตัวนี้มีอยู่แล้วก็ขอตัดสองตัวนี้คุณผู้ชมครับ โอเค เมื่อเราตัดของที่เราไม่ต้องการออกแล้วคุณผู้ชมครับทีนี้เราก็มาเริ่มสุ่มกันได้เลย ก็สุ่มครั้งแรกอยู่ที่เก้าเพชรคุณผู้ชมครับดูซิจะออกอะไรตึ๊ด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 โอ้ออก skin ปืนโอ้พระเจ้าโอ้เทพ ส่วน skin ปืนสกาก็มีหมดแล้ว มีนี้คุณผู้ชมครับ เจ้านี้หมาร้องครับคุณผู้ชมเมื่อกลางวันหมากัดกันโอ้ยผมข้อชอบคุณผู้ชม ก็หลักๆตู้นี้คุณผู้ชมครับคือมันไม่มีอะไรที่พี่แบบ หลักๆเป็นของที่พี่มีแล้วคุณผู้ชมครับแต่ว่าจะมีบางสิ่งที่พี่แบบยังไม่มีเฉยคุณผู้ชมก็คือน่าจะเป็นชุดนี้อย่างเดียวคุณผู้ชมครับถ้าใครแบบว่าเอ้ยชอบคุณผู้ชมอยากได้ชุดนี้คุณผู้ชมครับก็เหมาตู้ไปเลยคุณผู้ชมครับในราคาอยู่ที่ อย่าคำนวณราคาให้ เจ็ดร้อยแล้วก็ ห้าร้อยก็พัน พันสองพันสองก็อีกสี่ร้อยพันหกพันหก พันเก้า สองพันหนึ่ง สองพันสาม สองพันสามห้าสิบสองพันสามหกสิบประมาณสองพันสามร้อย ห้าสิบกว่าคุณผู้ชมครับสองพันสามร้อยกว่าเพชรคุณผู้ชมครับได้แน่นอนคุณผู้ชมครับเหมาหมดตู้คุณผู้ชมสำหรับคนที่ไม่มีกระทะทองบอกเลยว่าโคตรคุ้มและถ้าคนไม่มีกิจกรรมนี้ก็โคตรคุ้มอันนี้ไม่มีก็คุ้มคุณผู้ชมครับคือใครที่ไม่มีอ่ะบอกเลยมันคุ้มชุดนี้สวยกางเกงอ่ะโดยรวมกางเกงชุดนี้สวยคุณผู้ชมแล้วเสื้อก็สวย เป็นชุดที่คือแบบมันสวยทรงผมก็เท่คุณผู้ชมครับเป็นชุดที่สวยมากแต่ว่ามันเคยแจกฟรีมันก็เลยดูไม่มีค่าเพราะบางคนเขามีอยู่แล้วคุณผู้ชม ก็พี่ก็มีได้เหมือนกันคุณผู้ชมพี่ก็รู้สึกว่ามันมีแล้วอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับก็ เลยไม่ค่อยได้สนใจอะไรเท่าไหร่คุณผู้ชมครับก็ว่าเพชรที่เหลือพี่ก็ขอมาถลุงกับกิจกรรมอื่นแล้วก็คุณผู้ชมครับส่วนกิจกรรมนี้ มีของรางวัลอะไรที่พี่ยังไม่มีป่ะ เมื่อเพชรมันเหลือคุณผู้ชมเราก็มาจัดเอ้ยมีไอวอลที่พี่อยากได้อยู่เหมือนกัน จัดไปสักหนึ่งทีกิจกรรมนี้ หินไม่ออกคุณผู้ชม โอ้โหเกลือล้วนๆ โอ้ย เออเอาคนกวินโอ้โหเอาไอวอนหน่อยก็ไม่ได้เออได้คนกวินท่านผู้ชมครับ แต่จริงๆคนกวินผมก็มีแล้วอ่ะเออ สุ่มให้ได้ของเกลืออีกรอบหนึ่ง ส่งไปห้องตัวท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมมาสุ่มเกลือเล่นท่านผู้ชมครับไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย คาบุไก่ไหนดูสิ เห็นเขาว่าหมดกันหมื่นผู้ชมแต่ว่ามีคนไปเจอคลิปเก่าผมด้วยผู้ชมครับคือคลิปเก่าที่ว่าผมบอกว่าสูตร จี เอ็ม บอกอ่ะคือแล้วมีคนบ่นผมว่าเอ้ยพี่ครับไหนไหนสูตรอะไม่เห็นออกเลยอะไรอย่างงี้ผู้ชม ก็บอกมันสูตร จี เอ็ม บอกนะมันคลิปเก่าน้องเอ้ยไม่ดูวันที่นะมันเจ็ดหมื่น sub คือมันเป็นคลิปเก่าผู้ชมเจ็ดหมื่นวิวนะ คือเป็นคลิปเก่าของพี่นะคือ ใครที่ไปดูคลิปเก่าก็ไม่ต้องตกใจผู้ชมก็คือตอนนั้นพี่ยอมรับว่าพี่เป็นคนที่อ่าอาจจะหัวเกรียนไปนิดนึงผู้ชมครับก็เลยว่าเอ้ยอาจจะเกรียนไปหน่อยนะผู้ชมครับก็ มันเป็นคลิปเก่าผู้ชมพออยากให้โฟกัสที่งานใหม่ๆที่พี่ทำออกมามากกว่าผู้ชมครับคืออยากให้โฟกัสที่อะไรใหม่ๆมากกว่านะครับผู้ชม ไม่อยากให้โฟกัสที่แบบว่าเอ้ยผลงานเก่าๆอะไรเงี้ยผู้ชมครับเพราะว่าคนเราไม่ควรจมอยู่กับอดีตนะครับอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะถ้าจมอยู่กับอดีตชีวิตจะไปต่อไม่ได้นะเจ๊ะฮือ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 ว่าแต่กิจกรรมเชิญเพื่อนมายังเฮ้ยกิจกรรมตามกันมามาแล้วเอ้ย เดี๋ยวไว้พี่ไปทำตอนกลางวันนะครับผู้ชมครับคือ เอาว่าถ้าเกิดใครผู้ชมครับคือมี ไอ ดี ที่ไม่เล่นนานใส่ ยู ไอ ดี พี่ได้นะครับผู้ชมห้าสี่ศูนย์เจ็ด เก้าหกห้าหนึ่งหกผู้ชมสามารถใส่ ยู ไอ ดี พี่ได้นะครับผู้ชมถ้ามันเกิดไม่เล่นนาน ไอ ดี ที่ไม่เล่นนานเท่านั้นผู้ชมครับถึงจะสามารถใส่ได้ชมกล่องนี้ลุ้นเพชรได้ผู้ชมก็ เอาว่าถ้าเกิดใครใส่พี่แล้วถ้าเกิดพี่สุ่มได้เพชรผู้ชมพี่จะมาแจกผู้ชมครับก็ ฝากหน่อยละกันนะครับผู้ชม ไม่มีอะไรละ พอละนะผู้ชมครับก็ พี่ว่าพี่จะเปลี่ยนปืนผู้ชมจะเปลี่ยนกลับมาเล่นปืนเดิมอันนี้อัตรายิงสองลดระยะอันนี้เจาะแม่นยำหนึ่งเจาะเกราะสอง พี่ว่าอัตรายิงดีอยู่นะ เอ็ม สี่ หนึ่งแต่หลัก เอ เค มังกรนี่คือ ไม่รู้จะเปลี่ยนตัวไหนเลยผู้ชม เอ เค มังกรเออแล้วก็มีคนถกเถียงกันอยู่ผู้ชมครับมีการถกเถียงกันอยู่เรื่องนึง พี่ก็ยังแบบว่า ตังเงียตังเงียใจผู้ชมครับคือ อยากถามความเห็นจากคนดูหน่อยผู้ชมว่าคนดูรู้สึกยังไงแป๊บนึงอันนี้ ขอเปลี่ยนตัวนี้แล้วกันผู้ชมครับไหนๆก็เสียตังค์ไปเยอะแล้วขอเล่นมันแล้วกัน ท่านผู้ชมคิดยังไงกับปืนตัวนี้ผู้ชมครับแป๊บนึงนึง ลูกซองผู้ชม ผมมีปะเนี่ยลูกซองหิมะไม่มีลูกซองหิมะว้าวจบเลย เห็นมีคนเอาเนี่ยผู้ชมเอาตัวนี้ลูกซองไอ้ฮะแม่นยำเนี่ย แต่ลดความเร็วในการ reload ไปเทียบกับลูกซองตัวนี้ผู้ชมครับคือว่าลูกซองตัวไหนแรงกว่ากันแล้วเขาบอกว่าแม่นยำ แรงกว่า ซึ่งในมุมมองของพี่นะอืม ไม่รู้ดิเพราะถ้ากิดยิงกันจริงๆนะผู้ชมว่าถ้าเทียบนัดตอนนั้นจริงไอ้ลูกซองแม่นยำยิงก่อนสองนัด ตาย อันนี้จริงๆมันก็สองนัดก็ตายเหมือนกันผู้ชมว่าถ้ายิงในระยะแบบว่าประมาณแล้วแต่คนเล่นนะผู้ชมครับแต่ว่าก็ยอมรับว่าลูกซองแม่นยำเนี่ยไอ้ตัวแม่นยำเนี่ยอัตราการแม่นยำสองเนี่ยคือมันค่อนข้างจะเกาะกลุ่มมากในการยิงกระสุนผู้ชมคือแบบ มันเกาะกลุ่มจริงถ้าเทียบกับปืนพวกนี้ไอเนี้ยเกาะกลุ่มมากคุณผู้ชมแบบค่อนข้างที่จะแบบว่ามีความแม่นยำสูงอะไรอย่างนี้ผู้ชมครับแต่ว่า ท่านผู้ชมคิดว่าไงผู้ชมระหว่างตัวนี้ กับตัวนี้ อันไหนดีกว่ากันแต่ในมุมมองผมผู้ชมก็เกิดจากเล่นแม่นยำจริงๆนะผู้ชมครับอีกตัวหนึ่งที่คนไม่ค่อยหยิบขึ้นมาเล่นเลยแล้วเมื่อก่อนผมคิดว่ามันเป็นปืนที่ดีที่สุดนะผู้ชมในบรรดาปืนลูกซองนะผู้ชมครับ ก็อยากจะแนะนำเลยก็คือตัวนี้ผู้ชม ลูกซองหิมะนะผู้ชมครับคือผมเคยเทียบ damage กับลูกซองไฟผู้ชมลูกซองไฟที่ว่ายิงช้าหน่อยช้ากว่าผู้ชมแต่ damage หนัก ผมว่าเอามาเทียบกับหิมะแล้วผมว่าลูกซองหิมะดีกว่านะ ในมุมมองของผมนะเพราะมันเคยมีคลิปหนึ่งผู้ชมว่าเดี๋ยวผมแปะไว้ที่เครื่องหมายตกใจผู้ชมคือ เป็นคลิปที่ผมเคยแบบว่าเคยแบบ เนี่ยมันจะลด magazine นะผู้ชมแต่เพิ่มความแม่นยำสองมันเพิ่ม damage มาหนึ่งคือ กระสุนมันเกาะกลุ่มยิงระยะไกลค่อนข้างที่จะเห็นผลแล้วก็ค่อนข้างที่แบบว่า damage ก็คือมันได้ damage แน่นอนผู้ชมแล้วก็มันสวยงามในการถือด้วยซึ่งเดี๋ยวนี้เจมไม่ค่อยทำกิจกรรมที่เอามันมาแจกคุณผู้ชมก็คือมันไม่ค่อยโผล่มาเท่าไหร่คุณผู้ชมเหมือนเป็นลูกซองที่คนลืมไปเลยคุณผู้ชมแต่ว่า เป็นหนึ่งลูกซองที่พี่บอกเลยว่ามันแบบ มันยิงดีอ่ะคือในความรู้สึกของพี่นะผู้ชมในการเล่นนะผู้ชมครับมันค่อนข้างดีพี่เคยแบบ เคยรีวิวไปแล้วว่าพี่เคยบวกกับลูกซองไฟสองคนนะผู้ชมครับคือพี่ลงหนึ่งสี่เล่นนะผู้ชมตอนนั้นคือสมัยแบบ ยังวัยรุ่นอยู่สมัยแบบห้าวเป้งนะผู้ชมแบบว่า
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เล่น Free Fire ใหม่ผู้ชมครับหนึ่งสี่ผู้ชมคือแบบว่าลงไปเล่นๆนี่แหละแล้วก็ไปเจอผู้ชมคนถือลูกซองไฟสองคนผู้ชมเข้ามาลุมผู้ชม แต่พอดีว่าพี่เอาลงคู่ครับผู้ชมพี่ตบลงคู่ได้เลยแต่สุดท้ายพี่ก็โดนคนที่สามลูดด้วย เอ็ม พี สี่สิบ นะผู้ชมระยะไกล ไม่รอด แค่โดนลูกซองไฟไปสองตัวก็แทบตายแล้วผู้ชม โดน เอ็ม พี สี่สิบ ลูดอีกก็เลยไม่รอดผู้ชมครับก็ เป็นสมัยที่แบบว่าเมื่อก่อนนี่ ไม่รู้ดิพี่ว่าสมัยก่อนสนุกกว่าสมัยนี้นะ ไม่รู้คนอื่นคิดยังไงเหมือนพี่หรือเปล่าแต่พี่ว่าสมัยก่อนก็สนุกดีไม่ใช่ว่าการอัปเดตของตัวละครนะผู้ชมไม่ใช่ว่าเกมอัปเดตแล้วไม่สนุกเกมอัปเดตมันก็สนุกนะผู้ชมพี่ชอบการอัปเดตของเกม แต่พี่ว่าสังคมเกมมันดูแย่ลงกว่าเดิม มันดูแบบ มันไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนนะในความรู้สึกของพี่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะไม่ว่าเราจะแต่งตัวยังไงน้องจะแต่งตัวไก่แค่ไหนหรือจะมี skin ตัวละครหรือไม่มีนะผู้ชม ก็ไม่มีใครด่าไม่มีใครว่าแต่สมัยนี้คือถ้าแต่งตัวไม่ดีคนก็มองว่าเอ้ยเฮ้ย ไก่วะ สายเติมปะเนี่ย สายฟรีปะเนี่ย จริงๆผู้ชมคือแบบว่า คิดถึงสมัยก่อนเหมือนกันผู้ชม สมัยก่อนนี่คือแบบว่าแต่งตัวยังไงก็ได้คือแบบว่าคนก็ไม่ค่อยแบบว่าซีเรียสอะไรกับการแต่งตัวของเราผู้ชมครับ สมัยนี้คือค่านิยมมันอยู่ที่การแต่งตัวหมดเลย พี่มองว่า มันไม่ค่อยเหมือนสมัยก่อนเท่าไหร่นะครับก็ ไม่รู้แล้วแต่คนชอบคุณผู้ชมก็ตามนั้นเฮ้ยตัวนี้ลูกซองพี่ว่าพี่จะเปลี่ยน พี่ว่าพี่จะเปลี่ยนกลับมาเล่นตัวนี้คุณผู้ชมครับ อันนี้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นี่คุณผู้ชมกระทะทองพี่มีแล้วตัวนี้คุณผู้ชมใช้อยู่ มีหลายใบแต่ว่ากระทะแตงโมก็มีนะจริงๆกระทะแตงโมมันก็สวยนะ แต่ว่าหลักๆใช้กระทะทองเพราะว่าชอบ ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นของแรเป็นของที่พี่อยากได้มากพี่ก็เลยใช้นะคุณผู้ชมเพราะพี่ชอบ นั่นแหละไม่มีอะไรมากมายเฮ้ยเดี๋ยวสไนเราไม่มี skin นี่ไงเนี่ยเอ้ย ไหนวะลูกซองเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่า damage กับระยะมันก็โอเคคุณผู้ชมแต่มันลดแม่นยำ เอาตัวนี้ไปดีกว่าจริงๆตัวนี้ยิงแรงมากคุณผู้ชมครับคือเป็นตัวที่แบบว่าคือมั่นใจว่าเอาก่อสี่ลงได้เลย ด้วยสองนัด สามารถเอาก่อสี่ลงได้คุณผู้ชมครับแต่ว่า reload ช้าแล้วก็ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ แต่ตัวนี้แรงมาก <laughs> โอเคคุณผู้ชมครับไปละคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ส่วนแม่สาวเสื้อม่วงนี่ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมครับใครอยากได้ก็สุ่มดูคุณผู้ชมครับถ้าใครที่ไม่มีกระทะทอง ไม่มีพวกกระทะทองพวกตัวเนี้ย ถือว่าคุ้มคุณผู้ชมครับสำหรับตู้นี้นะแต่ถ้าคนที่มีกระทะทองแล้วมีนี่แล้วเหมือนพี่อ่ะพี่มีแล้ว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  มีแล้ว มันก็เลยแบบเฉยๆนิดนึงคุณผู้ชมครับประมาณนั้นก็ ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปกิจกรรมสอนรับเพชรฟรีจากการเชิญเพื่อนนะครับไปแหละอี